ดีค่ะ วันนี้จะมาทำสายคล้องแมสของเด็กนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะก็คือนี่ลูกปัดจะมีได้อยู่ในนี้แล้วนะคะ ก็กรรไกรก็เข็มอันนี้จะเป็นเข็มสำหรับร้อยหินนะคะ แล้วก็เข็มกลัดค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็นำเอ็นมาค่ะ พร้อมเข็มกลัดนะคะ และนำเอ็นนะคะ สอดเข้าไปในรูค่ะของเข็มกลัด เพื่อทำการมัดปมนะคะ ป้องกันไม่ให้ลูกปัดหลุดร่วงออกมานะคะ จากนั้นค่ะทำการมัดปมได้เลยค่ะ อย่างน้อยสองทบนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะค่ะ แล้วจากนั้นก็ทำการตัดได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำลูกปัดนะคะร้อยลงไปในเอ็นได้เลยนะคะ ตามความต้องการนะคะ ว่าชอบแบบไหนสามารถดีไซน์เป็นแบบของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วัดระยะความยาวนะคะ ตามความชอบใจค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ สั้นยาวนี่คือความพอใจของคุณเลยนะคะ ค่ะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ขนาดที่เราต้องการนะคะค่ะ เมื่อเราได้ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เราก็ทำเหมือนตอนแรกเลยค่ะ ก็คือนำเข็มนะคะ ร้อยเข้าไปในเข็มกลัดนะคะ เพื่อทำการมัดปมค่ะค่ะ นี่ก็คือเสร็จไปแล้วนะคะ นี่สามารถใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ สามารถทำตามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการคล้องกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ มาดูเลยนะคะ การคล้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่สามารถวัดตามระดับความสั้นยาวได้นะคะ และดูการใส่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ลวดลายแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วเราไปดูการคล้องอีกทีนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆ ทำไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ราคาแค่สิบบาทเองนะคะ สามารถไปซื้อที่ร้านสิบบาทได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีทุกร้านนะคะ อันนี้ถ้าใครถูกใจนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ